จังหวัดระยองถอดบทเรียนการซ้อมแผนสาธารณภัยขนาดกลาง เพื่อหาข้อปรับปรุงและพัฒนาประสิทธิภาพการดำเนินการ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 จังหวัดระยองจัดการประชุมถอดบทเรียน การฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยอง สาธารณภัยระดับที่ 2 ขนาดกลาง ด้านอุทกภัย วาตภัย คลื่นลมแรง สารเคมี วัตถุอันตราย หรือรังสี และการอพยพประชาชนประจำปี 2566 โดยมีนายอนันต์ นาคนิยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองเป็นประธานในการประชุม และมีนายอัธยาศัย นวลอุทัย หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ร่วมถอดบทเรียนหลังการฝึกดังกล่าว ณ ห้องประชุม Auditorium GC 15 เพื่อนำข้อคิดเห็นและข้อผิดพลาดมาดำเนินการปรับซ้อมแผนในครั้งต่อไปให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น สำหรับข้อสรุปการถอดบทเรียนการฝึกป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดระยอง ประกอบด้วย การฝึกอบรมให้ความรู้กับเจ้าหน้าที่วิทยุของแต่ละบริษัทและโรงงานทุกแห่ง ให้ความรู้ในเรื่องการแจ้งเหตุตามหลักการแจ้งของ 1669 กำหนดตัวผู้รับผิดชอบการประสานงานณจุดเกิดเหตุให้ครบถ้วน เตรียมแผนสำรอง และมีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอย่างถูกต้อง กำหนดผู้มีอำนาจในการสั่งการ แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีมีการปรับเปลี่ยนแผนในการปฏิบัติงาน กำหนดบทบาทหน้าที่ และมีการสื่อสารเชิงรุกเชิงรับ ให้ผู้ควบคุมการฝึกดำเนินการตามสถานการณ์จำลองการฝึก และให้ความสำคัญกับภารกิจหน้าที่ในจุด Treatment Zone เนื่องจากในการฝึกครั้งที่ผ่านมา การประสานงานและการแจ้งข้อมูลไปยังผู้เข้ารับการฝึกมีความคลาดเคลื่อนในการประสานงาน การฝึกซ้อมครั้งต่อไปนี้ ขอให้กำหนดการจัดประชุมและเตรียมความพร้อมให้มากกว่าเดิม เพิ่มความถี่ในการให้ข้อมูลเกี่ยวกับงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการพิจารณาในการสั่งการ การบัญชาการเหตุการณ์กรณีเกิดเหตุสาธารณภัยรุนแรง บริหารการใช้คลื่นความถี่ในภาวะฉุกเฉิน เพื่อใช้ประกาศเตือนของทุกฝ่าย จัดการฝึกอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการจัดทำแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด ปี 2564 ถึงปี 2570 ฉบับปัจจุบัน